วันนี้เป็นวันดีวันแห่งความหวังครับ พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษาด้วย หลายๆคนก็วางแผนที่จะเข้าวัดทำบุญสวดมนต์กันนะครับ ไปปล่อยปลาเพื่อที่จะหวังจะทำบุญพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยครับฮือฮากันอย่างมากไปเจอของแปลก
ค่ะ
ของแปลกที่ว่าคือนี่เลยครับเห็นไหมฮะ
ก็โดดเด่นกว่า
นะ
ตัวอื่นเขาล่ะค่ะ
เป็นปลาดุกเผือกขนาดใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยบอกความยาวประมาณสัก1 เมตร 20 เซนติเมตรครับแหวกว่ายอยู่ในน้ำครับ อยู่ที่สระน้ำวัดแก้วโกวารามอำเภอเมืองกระบี่ครับ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาทำบุญครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยก็มาให้อาหารปลานะครับนะราคา
ค่ะ
อาหาร ปลาเนี่ยก็ถุงละ 20 บาทครับก็มาทำบุญไปด้วย และปลาดุกเผือกตัวนี้อย่างที่บอกไป คือชาวบ้านบอกว่าโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
เทียบเท่าทารกคนหนึ่งเลย ก็สร้างความฮือฮาให้กับทุกคนที่พบเห็น นอกจากนี้สระน้ำวัดแก้วโกวารามเนี่ยยังมีปลาอีกหลายสายพันธุ์นะครับนะแล้วก็การปล่อยปลาดุกเนี่ยก็เชื่อกันว่าจะทำให้ศัตรูคู่แข่งแพ้พ่าย รวมไปถึงปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะก็สบายใจครับ
ค่ะ
เข้าวัดทำบุญให้อาหารปลาเนี่ยนะครับ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาครับพาไปที่วัดบ้านไร่กันหน่อยครับ มีโครงการวัดบ้านไร่สร้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ โดยคณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนและพี่น้องประชาชนชาวโคราช ที่มีความผูกพันศรัทธากับหลวงพ่อคูณนะก็หวังว่าจะอุทิศถวายแด่หลวงพ่อคูณครับ เมื่อวานนี้มีพิธีเทฐานเสาอาคารรองรับองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ 15 ต้น ในพิธีเนี่ยมีการจุดประทัด 2,000 นัดครับเนี่ยเสียงดังสนั่นเลยนะครับ ก็มีผู้ไปร่วมพิธีต่างก็เฝ้ารอนี่แหละครับ ดูตัวเลขครับ
ค่ะ
<laughs> ตัวเลขที่ได้จากประทัดครับ เพื่อจะไปเสี่ยงโชคในวันนี้ครับ
ค่ะ และไปดูกันต่อนะคะสำหรับผลมะละกอ ชาวบ้านบอกว่ามันมี5แฉก
ฮะ
คล้ายดาวอ่ะคุณผู้ชมดูนะ
เออแปลกอันนี้แปลกจริง <laughs> ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเนาะ
เออ
ฮะ
นึกว่าปลาดาว
อ๋อ
ไม่ใช่นะนี่คือมะละกอค่ะ
<laughs>
อยู่ในบ้านเลขที่ 189 บ้านดอนแท่นหมู่ 7 นะคะ อยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งมีเพียงลูกมะละกอลูกนี้ลูกเดียวที่เป็น5แฉกแบบนี้ ส่วนลูกอื่นๆที่ขึ้นมาพร้อมกันมันก็เป็นมะละกอของมันปกติเนี่ยแหละค่ะ คราวนี้ก็ไปถามต่อเอ๊ะมันเป็นพันธุ์อะไรยังไงนะคะ อันนี้เป็นผลของมะละกอพันธุ์แขกดำค่ะ ซึ่งลุงอู๊ดนำมาปลูกเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วก็ลุงอู๊ดบอกด้วยว่าเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวต่างก็เข้ามาดูกัน แล้วก็มาตีเป็นเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็แปลกจริงนะ
เนาะ มะละกอนะไม่ใช่ขิงนะ <laughs>
เออก็ยังดูอยู่เป็นแง่งมาอย่างนี้
มาเป็นแง่งๆเลย
ครับ
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ